Okay, let's go.
งานของ 552นะครับ ครับ เขย่าให้ดูสัก5เปิดนะครับแล้วก็ตามด้วยหน้าลาย5เปิดนะครับ เปิดที่1นะครับ คู่3นะครับ3 3 4ต่อนะครับเปิดที่2เปิดที่2คู่2นะครับ
ได้ยินเสียงไฮโลก็ล็อกก็ล็อกก็ล็อกอยู่
เปิดที่3 11ไฮโลนะครับ
โอ้ยบอกนั่นอยู่ ก็ได้
เปิดที่4นะครับ11ไฮโลนะครับ4 4 3เปิดที่5นะครับ คู่5นะครับ5 5 4ตามด้วยหน้าลายนะครับ เปิดที่6นะครับ คู่5นะครับ เปิดที่7นะครับ คู่6นะครับ ต่อไปเปิดที่8นะครับ11ไฮโลนะครับ ต่อไปเปิดที่9นะครับ11ไฮโลนะครับ4 4 3ต่อไปเปิดที่10เปิดสุดท้ายนะครับ11ไฮโลนะครับ6 4เอี่ยวนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมเข้างานให้คุณลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ